ผมชอบท่อพี่มากเลยอันเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะผมถามเรื่องท่อก่อนเลยดีกว่าท่อตัวนี้ของอะไรอะครับ
อ่า บี เจแปนครับ
บี เจแปน นะครับ
ใช่ครับ
อ๋อตัวนี้มันเป็นตัวอะไรอ่ะพี่ผมไม่ค่อยเห็นน่ะ
จริงๆผมก็ไม่รู้จักนะ จริงๆผมเองเปลี่ยนท่อมาแล้วทั้งหมด ห้า ชุด
อ่ะฮะ
ไล่ไปเรื่อยเลย A R S C R K ผมไล่ไปหมดจนมาเห็นเวลาที่เขาวิ่งในสนามเขาใส่ตัวนี้กัน
ครับ ครับ
เออ ผมก็เลย
อ๋อ
ลองเอา
เขาใส่ในสนามกันเหรอพี่
ใช่ใช่ผมเห็นมีหลายคันนะครับใส่สนามจะใช้ตัวนี้เอา
อืม
ผมก็เลยเออมาลองใส่ก็ก็วิ่งดีครับ ติดมือดีเลย
อ๋อโดนมาเท่าไหร่พี่แค่อันนี้เป็น slip-on ใช่ไหม
อ่า slip-on ครับ slip-on
อ๋อโดนมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณเบิกใหม่มันสี่หมื่นกว่าบาทครับพี่แม็ก
โห
สี่หมื่นเจ็ดนะถ้าจำไม่ผิด
แล้วพี่ไปใส่คอของอะไรอ่ะ
คอเป็นของมันนะพี่แม็ก
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับ มันจะมีรุ่นที่สามารถใส่ใส่พักเท้าเดิม
ปั๊มหลังของอะไรอ่ะพี่อันนี้ผมถามไปดิ
อ่าด้วงครับ
ด้วงเนาะ
ใช่แล้ว
ใจเมมโบ้เนาะ
ใช่
อืมนี่ว่ะล้อมาเชสอีกแล้ว
มาเชส
ล้อมาเชสเมียรู้ราคานี่เป็นไงเนี่ยพี่ <laughs> ล้อเดิมล้อเดิมพ่นสีนะบอกเมียล้อเดิมพ่นสี
<laughs> ล้อเดิมครับล้อเดิมพ่นสี
<laughs> ครั้งนี้ก็เป็นสวิงอาร์มก็เป็นคาร์บอนครอบเข้าไปใช่ไหมพี่
ใช่ครับคาร์บอนคอ
พวกนี้เป็นคาร์บอนหมดเลยนะเพื่อนๆก็ครอบเข้าไปนะเกียร์โยงของอะไรอ่ะพี่ขอดูหน่อยดีกว่าตาม
ไลเทคครับ
step เลยเกียร์โยงแม่งต้องไลเทคว่ะ
ใช่ไลเทค
ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ วันนี้ขอขอบคุณ เอส บี โอ เบส หนึ่งห้าแปด นะครับผม
โอเคเรามาคุยเจ้าของรถกันดีกว่าครับนี่เจ้าของรถครับสุดหล่อ
สวัสดีครับ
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 ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อทิวครับ
ชื่อทิวอ่ะพี่
ครับ
รถคันนี้รถยี่ห้ออะไรพี่
อ่าเป็น
รุ่นอะไร
แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ครับ ปี สองพันสิบแปด ครับ
แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ปีสองพันสิบแปดนะครับ
ใช่แล้ว
โอ้โหตอนนี้พี่ออกมานานยังครับ
อันนี้ซื้อมือสองมาครับพี่แม็ก ซื้อมาได้ประมาณปีนึงแล้ว
อ๋อ
เดือนหน้าครบปีพอดี สิบเอ็ด เดือน
อ๋อ
ครับ ได้สภาพมือสองมา
โห ขับไปกี่โลแล้วเนี่ยพี่
ขับไปขี่โลตั้งแต่ได้มาวิ่งน่าจะไม่ถึงพันครับพี่แม็ก ปีหนึ่ง
ไม่ถึงพันเหรอ
ไม่ถึงพันครับ ใช่ส่วนมากจะจอดมากกว่า
เฮ้ย จอดมากกว่าใช่ไหมพี่โหโคตรสดเลยอะรถคันนี้สดจริงว่ะ
ใช่ครับ จอดค่อยๆทำ
คือต้องบอกว่าพี่ก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายถูกป่ะคือพอมีของแต่งอะแต่ว่าไม่ได้เน้นอะไรที่แบบมันสุดขนาดนั้นใช่ไหม
พยายามจัดให้มันลงตัวพี่แม็กพยายามเน้นแฟริ่ง
พย พยายามจัดให้มันลงตัวใช่ไหม
เดิมๆ ใช่ครับ
อ๋อโอเคเรามาไล่กันดูเล่นดีกว่าเพื่อนนี่นะถ้าเป็นชุดหน้าจริงๆก็มีชิลเนาะ อันนี้ไอ้ผมถามก่อนเลยคำถามแรก
ครับ
พี่อันเนี้ยที่พี่ซื้อมือสองมาเนี่ยคือมันมาสภาพนี้อยู่แล้วหรือว่าไง
ครับ อ่า มือสองมาจริงๆ มีแค่ชิวอย่างเดียวพี่แม็กที่ยังเหลืออันเดิมชิวกับ อ่า ตัวอกนี้
อ๋อ
อ่า ตัวตัวเฟรมใช่ตัวเฟรม
ชิลกับอกที่มาเป็นของเดิมที่แบบซื้อมือสองมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรเดิมแล้วครับเดิม
ที่เหลือคือไม่มีอะไรเดิมแล้ว
ใช่ครับ
โอเคงั้นเรามาคุยกันต่อพี่ ผมถามถึงของแต่งเนี่ยเมียพี่รู้หรือเปล่าเนี่ยว่าพี่แต่งรถอ่ะ
<laughs> ถ้ารู้น่าจะไม่ลงคลิปใช่ไหมครับ เหมือนเหมือนก่อนหน้านี้
ใช่ครับ <laughs> ไม่รู้นะพี่รู้หรือไม่รู้
<laughs> จริงๆเขาน่าจะรู้ครับแต่อาจจะอาจจะแกล้งไม่รู้
รู้นะ อ่าโอเค <laughs> ถามไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโดนลบคลิปอีกกู
ครับเดี๋ยวโดนลงคลิป
<laughs> โอเคครับพี่งั้นเรามาดูกันดีกว่าดูแบบคร่าวๆกันดีกว่าผมเห็นอย่างแรกเลยสายถักรถพี่เนี่ย อันนี้พี่ใส่ของเอิญมาป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อผมไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะพอดีผมถ่ายตอนที่ค่ำๆแล้วอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
แสงจะเพิ่มอยู่แล้ว
ของเอิญนะแล้วปั๊มนี่คือปั๊มอะไรอ่ะพี่
เอส พี ครับพี่แม็ก
อะไรนะครับ
เอส พี ครับ
เอส ที เหรอพี่
เอสพี พี่
อ๋อมันราคาประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่
ผมได้มือสองมาประมาณสามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าใช่ไหมพี่อ๋อ
สามหมื่นห้าใช่ ได้สายมาด้วยหมื่นกว่าบาท ครับ
อ๋อสายถักพวกนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
จานนี่พี่ก็เปลี่ยนป่ะ
จานโบ้ครับ
จานเบมโบ้เนอะ
ใช่
อืม นี่ว่ะล้อมาเชสอีกแล้ว
มาเชส
ล้อมาเชสเมียรู้ราคานี่เป็นไงเนี่ยพี่
<laughs> ล้อเดิมครับล้อเดิมพ่นสี
<laughs> ล้อเดิมล้อเดิมพ่นสีนะบอกเมียล้อเดิมพ่นสี <laughs>
แซด เอ็กซ์ ต้องมาเชส
แล้วก็บางคนหน้าอันนี้เป็นคาร์บอนใช่ไหมพี่
ครับคาร์บอนครับ
อันนี้เป็นงานไทยงานนอกอ่ะพี่อ๋องานนอกครับ
งานนอกครับพี่แม็ก ใช่ครับ
แพงไหมพี่โดนมาเนี่ย
ได้มือสองมาสามพันกว่าบาทครับสามพันห้า
อ๋อมือสองสามพันกว่าบาทเนอะ
ใช่ครับ พยายามเก็บ จริงๆส่วนมากเน้นของมือสองหาในเว็บเอาประหยัดตังค์ไปเยอะ
อ๋อคือคือประหยัดเงินดีกว่าใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ครับ ไปลงสุดๆเต็มๆไม่ไหวครับพี่แม็ก
อ๋อ ไม่ไหวเนอะ
ไม่ไหวครับไม่ไหวเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วย
โอ้โหจริงครับช่วงนี้แม่งประหยัดได้ต้องประหยัดว่ะ
ครับ จริงๆ หาเอาในนี้จริงๆ สนุกครับ แต่งไปเรื่อยๆ
แต่งไปเรื่อยๆเนอะค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ครับ ค่อยๆค่อยๆลงไป
โอ้โหยอดนี้มาดูกันต่อดีกว่าพี่ผมชอบท่อพี่มากเลยอันเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะผมถามเรื่องท่อก่อนเลยดีกว่าท่อตัวนี้ของอะไรอะครับ
อ่า บีเจแปนครับ
บีเจแปนนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อตัวนี้มันเป็นตัวอะไรอ่ะพี่ผมไม่ค่อยเห็นน่ะ
จริงๆ ผมก็ไม่รู้จักนะ จริงๆ ผมเองเปลี่ยนท่อมาแล้วทั้งหมด ห้า ชุด
อ่ะฮะ
ไล่ไปเรื่อยเลย A R S C R K ผมไล่ไปหมดจนมาเห็นเวลาที่เขาวิ่งในสนามเขาใส่ตัวนี้กัน
ครับ ครับ
เออ ผมก็เลย
อ๋อเขาใส่ในสนามกันเหรอพี่
<laughs> ลองเอา ใช่ใช่ผมเห็นมีหลายคันนะครับใส่สนามจะใช้ตัวนี้เอา
อืม
ผมก็เลยเออ มาลองใส่ก็ก็วิ่งดีครับ ติดมือดีเลย
อ๋อโดนมาเท่าไหร่พี่แค่
อ่า
อันนี้เป็น slip-on ใช่ไหม
slip-on ครับ slip-on
อ๋อโดนมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณเบิกใหม่มันสี่หมื่นกว่าบาทครับพี่แม็ก
โห
สี่หมื่นเจ็ดนะถ้าจำไม่ผิด
แล้วพี่ไปใส่คอของอะไรอ่ะ
คอเป็นของมันนะพี่แม็ก
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับ มันจะมีรุ่นที่สามารถใส่ใส่พักเท้าเดิมได้
อ๋อ
ครับ
ไอพวกนี้ตีไทเทหมดเลยเหรอพี่หรือว่าไปเป่ามา
จริง ๆมันเป็นไทเทพี่แม็กเป็นไทเท
อืม
เพราะว่า แซดเอ็กซ์ จริง ๆ มันไทเทตั้งแต่ head มาเลย
อ้าวเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
มันเป็นไทเทมาแล้ว
เฮ้ยผมเพิ่งรู้เนี่ย แล้วก็พวกคาร์บอนพวกนี้เนาะ
ใช่ครับ
ดูนะเพื่อนๆ
ยุบยิบยุบยิบ
ปั๊มหลังของอะไรอ่ะพี่อันนี้ผมถามไปดิ
อ่าด้วงครับ
ด้วงเนาะ
ใช่แล้ว
อืม แล้วก็มีพวกหางหลังอะไรพวกนี้เนาะ
อ่ะ
ไอ้พวกนี้ราคาแพงไหมพี่พวกเนี้ย
หลักพันใช่ไหมครับ
หลักพันเนาะ
พันใช่ครับ
อืม นี่โอเคอยู่นะ ล้อผมชอบมากเลยล้อมาเชต้องสีทองแหละ
ปูบุญ แซด เอ็กซ์ สิบ
สวยมากเลยเพื่อนๆแต่ผมชอบที่สุดคือท่อเขานี่แหละผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เนี่ย ไม่รู้เพื่อนๆเคยเห็นกันหรือเปล่าผมว่าเป็นน้อยคันที่จะใส่นะเพื่อนๆ
ใช่ กระแสกำลังมา
อืม คันนี้ก็เป็นสวิงอาร์มก็เป็นคาร์บอนครอบเข้าไปใช่ไหมพี่
ใช่ครับคาร์บอนครอบ
พวกนี้เป็นคาร์บอนหมดเลยนะเพื่อนๆก็ครอบเข้าไปนะ เกียร์โยงของอะไรอ่ะพี่ขอดูหน่อยดีกว่าตาม
ไลเทคครับ
step เลยเกียร์โยงแม่งต้อง Lightech ว่ะ
ใช่ไลเทค
เกียร์โยง Lightech นะครับ อืม คือรวมๆแล้วผมว่าอยู่ใน step ของแบบที่โอเคเลยแหละพี่ คือไม่ได้ใช้งบอะไรมากมายแต่ว่าก็ไม่ได้น้อยอะไรมากมายเช่นกัน
เน้นเน้นเอาที่ พยายามเน้นให้มันตอนแรกจะเน้นพยายาม fairing เดิมๆแต่พอใส่ไปมันก็เริ่ม
อ่า
เริ่มเริ่มค่อยๆมาแล้วคา
อืมคิดว่าพี่จะทำอะไรต่อพี่
ร์บอนเริ่มมา จริงๆอยากได้จอครับอยากได้จอ
โอ้โหเอาจอเลยเหรอ
ใช่ใช่อยากได้จอ
เอาว่ะเอาว่ะ
จออยากได้จอ
โอ้โห
จอ แซด เอ็กซ์ เดิมๆขี้เหร่มาก ขี้เหร่สุดๆรับไม่ได้
<laughs> อ๋อ
ครับอยากได้จอ
คาร์บอนคาร์บอนเขาก็มีเต็มไปหมดเลย สวยมากเลย ปั๊มบนของอะไรอะพี่
เป็นโลโก้แดงครับ
อ๋อโลโก้แดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อื ม อืมโหคือของแต่งรวมๆแล้วค่อนข้างที่จะก็คือมันไม่ได้น้อยไม่ได้เยอะอะไรไปขนาดนั้นนะเพื่อนๆเอาตรงๆแล้วก็คือตามงบดีกว่าแต่งตามงบดีกว่านะเพื่อนๆคันนี้พี่ขี่บ่อยไหมพี่ทิว
โอ้น้อยมากครับพี่แม็กถ้าไม่มีใครโทรตามก็แทบไม่ได้ขี่เลยครับ
แค่ไม่ค่อยได้ขี่เลยใช่ไหม
แทบไม่ได้ขี่เลยครับส่วนมาก
โอ้โห
มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆโทรตามก็ถึงจะออกทีครับ
อืมออกออกไปไหนอะพี่
ส่วนมากวนเล่นครับถ่ายรูป
ใช่เปล่า
สายถ่ายรูป
ใช่เปล่าพี่
ถ่ายรูปขิงถ่ายรูปขิง
<laughs> เฮ้ยแต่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 
สายถ่ายรูป
แซด เอ็กซ์ คันนี้ผมไม่ค่อยได้รีวิวแบบรถ แซด เอ็กซ์ เท่าไหร่นะเพื่อนๆแล้วก็คันนี้เป็นคันที่แบบว่าคือไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยอะไรเกินไปนะเพื่อนๆถ้าพูดกันตรงๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะ แซด เอ็กซ์ คันนี้มีตากล้องเขามาถ่ายอยู่คนหนึ่งเดี๋ยวผมจะดึงรูปเขามาโชว์ให้ดูนะเพื่อนๆผมรวมๆแล้วโอเคเลยพี่ทิวคันนี้ผมถามนิดนึงดิพี่ผมถามราคาได้ไหมอ่ะ
ครับ ราคาเหรอพี่แม็ก
พี่ถามผมถามอย่างนี้ดีกว่าพี่ซื้อมือสองมาเท่าไหร่ตอนนั้นอ่ะ
มือสองมันสี่กว่าสี่กลางๆสี่แสนกลางๆ
สี่กลางๆอ่ะพี่
ใช่ครับสี่กลางๆสี่แสนกลางปีสิบแปด
อ่าโอเคสี่กลางๆนะ แล้วก็
สภาพ วิ่งมาประมาณหมื่น
แต่งไปอีกประมาณเท่าไหร่พี่
ลงไปเรื่อยๆพี่แม็กลงหยอดไปเรื่อยๆน่าจะมีตอนนี้น่าจะมีน่าจะหลักสองฝ่าแล้วมั้ย
สองกว่านะสองแสนกว่านะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้โหเมียรู้ราคานะพี่
ค่อยๆหยอดไป น่าจะไม่รู้ครับไม่รู้ครับแต่คลิปนี้ก็น่าจะไม่รอดแล้วครับ
อ่ะชิบหายละ เอาแล้วเว้ยเฮ้ย
แต่จริงๆถามว่าถ้าเกิดไปเบิกใหม่หมดผมว่าราคาน่าจะทะลุ แต่ผมเน้นพยายามหาของในเน็ตแล้วก็หามือสองเท่าที่หาได้ครับ
อืม
มันก็ประหยัดไปเยอะครับพี่แม็ก
โอเค โอเค
สำหรับเผื่อน้องๆอยากจะแบบเออประหยัดงบหน่อยไม่ต้องเบิกครับ
ครับ ครับผม
ใช่
อืมคือเน้นมือสองก็โอเคใช่ไหมพี่ถ้าพูดตรง
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ดูรวมๆก็ได้ครับสภาพได้อยู่ครับ
ๆโอเคพี่ทิวไงวันนี้ไงก็ต้องขอบคุณพี่ทิวมากนะรถมาดูมามาให้ผมรีวิวนะพี่นะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวไว้ดูรูปพี่ทิวกันได้นะในในใน Page Takong Ducati ของผมนะเพื่อนๆไงวันนี้ขอบคุณพี่ทิวมากพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ